สวัสดีครับผมเพจนําเที่ยวนำเสนออีกนะครับผมมื้อนี้สิมาเที่ยวพาชมสมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่เป็นเครือนะครับผม ผมก็ไม่ใช่หมอยาหรือว่า จบจากใดนะครับผมเอามาแต่ ตำราแล้วก็ใน Google ในเน็ตนะครับผมที่อยากเอามาเผยแพร่ให้กับท่านผู้ชมได้ชมนะครับว่ามันมีสมุนไพรด้านใดด้านใดนะครับผมก็รู้พอคร่าวๆนะครับผมอ้าว เพื่อนๆอยากดูกันหรือยัง ถ้าอยากดูแล้วก็ไปชมกันเลยเนี่ยตัวที่ผมว่านะเนี่ยสมุนไพรที่ผมว่าเนี่ยไผก็บ่คาดคิดว่าตัวนี้สิเป็นสมุนไพรนะครับผมเนี่ยก็คือบันไดลิงหรือว่าบ้านแก้งแถวบ้านผมเนี่ยทางภาคอีสานเขาเรียกว่าเครือไข่ในเตานะครับผมทางอื่นอาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะครับผมเห็นปะ ตอนนี้มันสิแก้ไข้หรือแก้พิษต่างๆครับเป็นยากระใสนะครับผม บางคนนี่ไปภูไปผายังรู้จักว่า บันไดลิงหรือว่าเครือไข่ในเต้านี่มันเป็นสมุนไพรรู้จักแต่ว่า เราเอามาทำแทนเชือกได้นะครับผมเป็นเชือกที่เหนียวมากนะเนี่ยประโยชน์ของมันนะครับผมอ่ะมาดูใกล้ๆกันดีกว่านะครับผมสิพาเบิ้งสรรพคุณนะครับผมตามตำราที่ว่า เถามีรสเบื่อเมามีสรรพคุณเป็นยาแก้พิษทั้งปวง ประมาณใช้ต้มกับน้ำดื่มนะครับผมแก้ พิษฝีแก้ไข้ตัวร้อน ขับเหงื่อแก้พิษไข้นะครับผมแก้พิษร้อนแก้ร้อนในแก้ไข้เสื่องซึมแก้พิษโลหิตแก้พิษไข้ทั้งปวงนะครับผมแก้พิษเลือดลมและเป็นยาแก้กระษัย รากมีสรรพคุณเป็นยาแก้พิษต่างๆได้นะครับผมของเครือคะแนเต่าหรือว่าบันไดลิง นะครับผม สรรพคุณอื่นก็มีเยอะแยะนะครับผมที่ผมกล่าวมาไม่หมดนะ มานะครับผมให้ไปดูในตามตำราหรือว่าใครสงสัยยังไงให้ไปดูตามตำราหรือว่า Google นะครับผมสรรพคุณของต้นเครือบันไดลิงหรือว่าเถาวัลย์บันไดลิงนะครับผม ผมก็ยกคร่าวๆมาแล้วครับผมถ้ามากมามันก็จะจำไม่หมดนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นต้นเบี้ยของต้นเครือบันไดลิงนะครับผม ต้นเล็กๆมันก็จะมีแบบนี้นะครับผมให้สังเกตดูใบมันจะมี ตรงแฉกตรงกลางนะครับผมคล้ายๆรูป ตับหรือปอดนะครับผม เห็นไหมให้สังเกตเวลาใครไปตามป่าตามเขาให้ดูนะครับผมนี่คือต้นเบี้ยของมันนะครับผม ที่มันหลุดออกมาจากในหรือว่าเมล็ดพันธุ์มันก็เลยเกิดนะครับผมตามธรรมชาติ นี่ครับผมใครอยากได้เอาไปศึกษาหรือว่าอยากได้เอาไปปลูกนะครับผม ติดต่อได้นะครับผม ที่ผมได้กล่าวมาของสรรพคุณของเถาวัลย์บันไดลิงหรือว่าคือไข่ในเต้านะครับผมก็คือเบี้ยมันนะครับผม มันพยายามเอาไปปลูกหรือว่าเอาไปศึกษาหรือว่าเอาไปเรียนกะติดต่อมาได้ด้วยครับผมเด้อติดต่อมาได้นะครับที่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ ใต้คลิปนะครับผม ติดต่อได้ที่แฟนเพจ Facebook หรือว่าไลน์นะครับผม แชทมาเลยถ้าว่าจะชอบทางไลน์ก็แชทมาทางไลน์ถ้าชอบทาง Messenger ก็ แชทมาเลยนะครับผมถ้าสนใจนะครับผม นี่ผมก็จะกล่าวว่าต้นว่าอันนี้ผมก็ไม่ได้เป็นหมอหรือว่าเป็น อย่างทั้งสิ้นนะครับเพียงผมได้ไปดูตามเพจต่างๆหรือว่าตาม YouTube ต่างๆที่เขาทำเกี่ยวกับสมุนไพรให้ความรู้แล้วก็มาเผยแพร่และผมก็อยากจะมาเรียนรู้ด้วยนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้อ้างอิงหรือว่า มันอุปทานมาหรือว่าใดๆนะครับผม แค่เพียงแค่ศึกษามานะครับผมดูแล้วเราก็สนุกเราก็อยากจะทำตามและอยากให้คนที่เขาไม่รู้ให้เขาได้รู้ด้วยนะครับต่างได้เผยแพร่เป็นธรรมทานด้วยนะครับผมอาศัยว่าเป็นยาแบบธรรมชาติเราพึ่งยารากไม้หรือว่าเถาวัลย์นี่ตามธรรมชาติมาเป็นยานะครับผมนี่แหละผมก็ ไม่ได้เก่งอะไรถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็บอกกันด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าใคร อยากศึกษาว่ามันอาจจะมีอีกนะครับผมให้ไปที่ Google สรรพคุณของบันไดลิงนะครับผมเข้าไปจะมีเยอะมากมายเลยนะครับผมแล้วแต่ตามที่เขาบอกไว้นะครับผมโอเคคลิปนี้ก็จะได้จบเพียงเท่านี้นะครับผมถ้ามีคลิป นำเที่ยว นำเที่ยวทางอื่นช่องผมจะทำว่าทำหลายอย่างไม่ว่าจะอะไรผมก็เอาหมดนะครับผมดีกว่าไม่มีคอนเทนต์นะครับผม ไม่ว่าจะทำเกี่ยวกับสมุนไพรหรือว่านำเที่ยวหรือว่าพานำเที่ยวติดต่อ โปรโมทนะครับผมติดต่อมันได้เลยนะครับผมยินดีพร้อมรับครับผมโอเคครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ครับผมโอเคครับบ๊ายบาย